ก็ดีบ้า
ในวันที่สองของการไปเที่ยวฮ่องกงของกิฟและครอบครัวนะคะ พวกเราก็ได้ไปดิสนีย์แลนด์กันแต่เช้าเลยค่ะ ก็ดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงนี่ค่าเข้าค่อนข้างจะแพงอยู่นะ แล้วก็เวลาขามานั่งรถไฟนะคะ ต่อเดียวปรุ้งมาถึงเลยนะคะ ก็บรรยากาศข้างในก็ค่อนข้างน่ารักนะคะ มีตัวละครจากอ่าวอลดิสนีย์เต็มไปหมดเลยนะคะหันไปทางไหนก็เจอเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ค่าเข้าค่อนข้างจะแพงอยู่ ผู้ใหญ่ สองพันสองร้อย นะคะ แล้วก็เด็ก หนึ่งพันแปดร้อย กิฟมากัน ห้า คนก็อยู่ตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย นั่นเองค่ะ เครื่องเล่นชิ้นแรกที่เราขึ้นนะคะ ก็เป็นอ่ารถไฟที่พาชมรอบๆโซนดิสนีย์แลนด์นั่นเองค่ะ ก็มีโซนมากมายหลากหลายนะบรรยากาศค่อนข้างดีเลย อากาศที่นี่ก็ไม่ได้ร้อนนะคะ ไม่เหมือนตอนที่เรามาเล่นเครื่องเล่นแถวบ้านเรานะที่มันร้อนจนไม่หมดอารมณ์จะเล่นอะไรเลยนะ ที่นี่ก็อากาศดีมากค่ะ เย็นสบายนะคะ นั่งรถไฟชมรอบๆก็จะมีโซนหลายโซนพวกโซนเทพนิยาย โซน Survival โซนเมืองของเล่น โซนอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ กิฟจำไม่ได้หมดนะคะ แต่ว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะ โซนแรกที่ผ่านนะคะ ที่นั่งรถผ่านเลยก็จะเป็นโซนของเทพนิยายนั่นเอง กิฟไม่แน่ใจว่าตอนถ่ายกิฟถ่ายมาทั้งหมดหรือเปล่านะ แต่คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าจากที่กิฟจ่ายเงินไปห้าคนหมื่นกว่านี่ กิฟรู้สึกว่ากิฟเล่นไม่คุ้มเลย เพราะตัวกิฟเองเป็นคนที่เล่นเครื่องเล่นหวาดเสียวไม่ได้นะคะ เป็นคนที่กลัวเครื่องเล่นหวาดเสียวมาก อันนี้จะเป็นที่เห็นอยู่ไกลๆที่มันหมุนๆอยู่นั้นนะคะ นั่นก็จะเป็นเครื่องเล่นของโซนอนาคตนั่นเองนะคะ อืม ดูจากตรงนี้เราก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเครื่องเล่นที่กิฟเล่นอย่างแรกกิฟก็ไม่รู้ว่าคิดถูกคิดผิดนะ แต่ก็เลือกเป็นเครื่องเล่นอันนี้มาแล้วนะ เครื่องเล่นต่อมาที่กิฟเล่นที่กิฟมานั่งนะคะ ก็เป็นอยู่ในโซนของอ่า น่าจะเป็น Adventure มั้ง เป็นล่องแก่งล่องเรือนะ พาชมนู่นนี่นั่นนะ เป็นแบบเหมือนเราล่องเรือผจญภัยใน อืม เอ่อ พวกในป่าดงดิบป่ารกชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีไกด์นะคะที่พูดภาษาอังกฤษนะ คือเขาจะต่อแถวแถวก็จะมีสามแถวนะ มี เอ๊ะ มีแถวสำหรับกรุ๊ปทัวร์ มีแถวสำหรับนักท่องเที่ยว แล้วก็มีแถวสำหรับคนฮ่องกงนั่นเองนะคะ เพราะว่าไกด์ที่เขาจะอยู่บนเรือเนี่ยเขาจะมีแบบเป็นแบบเป็นล่ามแปลภาษา พูดภาษาอังกฤษ พูดภาษาฮ่องกงอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามากับทัวร์ก็จะแบบจะให้ น่าจะให้ทัวร์นี่เองละมั้งนะคะ ก็กิฟก็ล่องๆไป ก็รู้สึกมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ มันก็มีส่วนใหญ่ก็เป็นของปลอม แต่ว่านี่นะคะ ของปลอมของเขานะ ค่อนข้างจะดูดี คล้ายๆของจริงดีนะ ไม่มีแบบดุกดิกดุกดิกขยับได้อะไรเงี้ยนะคะ อ่า เนี่ยดูดิคะ ไกวมีแบบสายไปสายมาแล้วก็ทำรายละเอียดของสัตว์สวยดีเหมือนกันนะคะ มันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรแหละ มาดูจากในนี้มันก็ไม่ค่อยมีแถมนั่งเบียดกันมากเลยค่ะ แต่กิฟชอบการดีไซน์ของแบบรอบๆของเขานะ มีแบบแมงมุมยักษ์ เขาก็พูดให้ดูแบบ อู้ น่าตื่นเต้น แต่ก็กิฟฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เพราะว่าปกติกิฟก็ฟังอังกฤษไม่ค่อยออกอยู่แล้ว แต่เป็นอังกฤษเวอร์ชั่นสำเนียง คนฮ่องกงที่พูดไม่ชัดเข้าไปใหญ่ก็ยิ่งไม่รู้เรื่องเข้าไปใหญ่เลยค่ะ แต่สำเนียงอังกฤษไทยกิฟก็ไม่รู้เรื่องนะ ปกติกิฟถ้ากิฟจะได้คืออ่านซับได้แบบหลักคร่าวๆอะไรเงี้ยนะคะ นี่จะโซนน่าจะเป็นโซนแบบอ่าคนกินเนื้อคนนะ พวกเผ่ากินคนอะไรเงี้ยค่ะโผล่ขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมากินคนอะไรเงี้ยเลย <laughs> มันก็ดูอยู่รู้อยู่แล้วว่าเป็นของปลอมเลยไม่มีอะไรตื่นเต้นนะและอย่างคนที่มานั่งก็ส่วนใหญ่ก็โตๆกันหมดแล้วเนี่ยโอ้โหน้ำพุอันนี้กิฟชอบอยู่นะเออนี่ดูตื่นเต้นเข้าไปหน่อยนะคะแบบโซนอันตรายน่ะน้ำพงน้ำพุโอ้ฉันน่าตื่นเต้นเหลือเกินทางไกลก็จะบิ้วอารมณ์นะคะแล้วตรงนี้ก็จะมีชะลอเรือนะคะ ชะลอเรือสักพักนึงก็จะมีพ่นไฟตรงนี้ร้อนค่อนข้างร้อนนะเป็นภูเขาหัวกะโหลกหรือไงก็ไม่รู้นะ มีไฟฟูขึ้นมานะคะ แล้วก็ร้อนอยู่ใช้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีแบบตอนแรกกิบคิดว่าเดี๋ยวจะมีน้ำพุ่งมาให้ตัวเปียกอะไรเงี้ยโอ้พุ่งมาแล้วปรากฏว่าพุ่งมามีแต่ควัน เอ้า เฉยเลยอะไรวะก็ไม่รู้ทำไงค่ะก็เสร็จแล้วก็เข้าเทียบท่าจอดจบ turn what แค่นี้หรออะไรเงี้ยแต่ก็อ้าเถอะแล้วก็เราก็ไปที่อื่นต่อแล้วก็รอเขาลงจากเรืออะไรเงี้ยนะคะ โซนต่อมาที่กิฟมาเดินนะก็เป็นโซนอ่าเมืองของเล่นนั่นเองนะคะกิฟก็มาแล้วก็เจอนี่แหละค่ะ Toy Story ยืนต้อนรับอยู่นะคะอ่าชื่ออะไรกิฟจำไม่ได้งั้นนั่นแหละแล้วก็จะมีพวกตัวละครที่จากเรื่องต่างๆที่เป็นตัวที่เป็นอ่ารูปร่างเป็นของเล่นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าความชิบหายกำลังมาเยือนกิฟค่ะหลังจากที่กิฟไปยืนต่อแถวในโซนของเล่นอยู่สักพักหนึ่งนะคะปรากฏว่าเขาประกาศค่ะว่าไต้ฝุ่นกำลังมาพายุไต้ฝุ่นกำลังมานะคะขอยกเลิกการเล่นเครื่องเล่นต่างๆอะไรเงี้ยกิ๊บแบบเอ้าอะไรวะปิดบริการเครื่องเล่นค่ะกิ๊บก็แบบอ้าวแล้วทำไงเนี่ยแล้วกิ๊บเพิ่งเล่นไปได้แค่อย่างเดียวนะแล้วคือที่นี่กว้างมากดิสนีย์แลนด์กว้างมากๆค่ะไปยืนต่อแถวอยู่ห้าทีสิบนาทีได้นะแล้วปรากฏว่าไม่ได้เล่นแล้วเขาบอกว่าไต้ฝุ่นมาเลยนะคะ หลังจากนั้นกิ๊บก็ไปยืนรอเล่นอะไรอีกหลายอย่างเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้เล่นนะคะแบบเซ็งมากไต้ฝุ่นมาแบบเครื่องเล่นขัดข้องต่อนู่นก็ไม่ได้เล่นต่อนี่ก็ปิดอะไรเงี้ยค่ะจนช่วงเย็นๆนะคะกิ๊บก็มาที่โซนของเมืองอนาคตนะคะแล้วก็ที่ได้ถ่ายก็คือเอ่อเครื่องเล่นของบัซไลท์เยียร์นะคะก็จะมายิงพวกมนุษย์ต่างดาวตัวต่างดาวกันอะไรเงี้ยตัวบัซไลท์เยียร์นะถ้าทำหน้าตาเหมือนจริงมากดูดิคะดูเหมือนมันขยับหน้าจริงๆเลยนะแบบ มีการขยับตาขยับหน้าจริงๆมันคือโปรแกรมนะคะฉายไปที่หน้าเปล่าๆอะไรเงี้ยให้มันดูมีลูกตาแล้วก็การขยับมือเขาดูเหมือนเป็นมีชีวิตจริงๆเลยอะเนาะจริงๆเขามีเนื้อเรื่องพูดพูดพูดเหมือนว่าต้องมาต่อสู้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีการเก็บแต้มแล้วก็ตอนขึ้นเครื่องนี้นะคะก็จะมีหนึ่งเครื่องก็จะเล่นได้สองคนแล้วก็จะมีตัวแต้มให้ยิงยิงยิงนะคะแล้วก็หยิบตัวยิงยิงเนี่ยค่ะแล้วก็ยิงยิงไปที่ตัวที่มันเป็นอ่าศัตรูของเราอะไรเงี้ยยิงไปตามจุดนู้นจุดนี้มันจะมีเลเซอร์ให้นะคะแล้วก็จะขึ้นแต้มให้ด้วยสุดยอดไปเลยน่ารักมากๆเลยค่ะแบบฉากเฉิกอะไรสวยงามอลังการดีนะคะ เล่นหนึ่งหนึ่งเครื่องก็นั่งได้สองคนอะไรเงี้ยโอ้โหสุดยอดชอบมากยิงปิ้ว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 ให้โดนเลเซอร์ของมันนะคะแล้วมันก็จะสแกน รับคะแนนนั่นเองนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่กิฟจะมาเล่นเครื่องเล่นอันนี้นะคะ กิฟก็ไปเล่นบ้านผีสิงมา บ้านผีสิงเขาก็น่ารักมาก คือจะไม่แบบมีหุ่นโง่ๆวางอยู่ แล้วเราก็เดินเข้าไป อุ๊ยตายตายหุ่นอะไรเงี้ยนะ เขาจะเป็นคนแต่งชุด แต่งชุดนู่นนี่เลย กิฟเข้าไปเจอแจ็คสเปโร่ด้วย มีสามคนแต่งเป็นแจ็คสเปโร่นะคะ พุ่งเข้ามา คือคือเขาคนอื่นเขาตกใจ กิฟก็แบบตกใจจะโผล่เข้ากอด ตกใจอ้ายแจ็คสเปโร่จะไปโผล่เข้ากอดแล้วอะไรเงี้ย เขาแบบยิ้มโอ๊ย คือกิฟชอบอยู่แล้วด้วยไงชอบแจ็คอะไรเงี้ยอยู่แล้วนะคะ อ่า แล้วก็มีแบบน้องๆกิฟจะค่อนข้างกลัวเด็กๆจะค่อนข้างกลัวแต่กิฟดูแล้วโอ้สวยมาก คือมัน art มาก มันเป็นผีของฝรั่งอะไรเงี้ย มันดู art art สวยๆนะกิฟชอบมากบ้านผีสิงเขาแต่กิฟรอต้องสี่สิบห้านาที แถวยาวมาก เพราะเครื่องเล่นหลายๆอย่างมันปิดไปเพราะไต้ฝุ่นนะคะ เครื่องเล่นที่ไม่ได้ปิดก็จะเป็นเครื่องเล่นแบบที่อยู่ในร่มอะไรเงี้ยนะคะ แล้วกิฟก็ไปเล่นรถไฟนี่ด้วย รถไฟของอ่า Star Wars อันนั้นกิฟโดนหลอกให้ขึ้นอย่างที่ที่กิฟบอกตอนแรกนะคะ กิฟไปคนเล่นเครื่องเล่นเสียวๆไม่ได้เลยหวาดเสียวอะไรเงี้ย แล้วไปเล่นเครื่องเล่นแบบ Star Wars แล้วมันเหวี่ยงกระชากวูบหล่นอ้ากิฟแบบ <sighs> จะตาย จะตายแล้วแต่เขาไม่ได้เน้นวูบเยอะนะ เน้นเหวี่ยงเหวี่ยงแรงเหวี่ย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 งนี่นะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างซึ่งกิฟเดินไม่ไหวนะคะ แล้วกิฟก็เลยบอกให้คนอื่นเขาไปเล่นกันเอาเองแล้วกันนะกิฟไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรเงี้ยและที่ซวยที่สุดที่กิฟไม่รู้จะพูดยังไงเลยก็คือตอนเย็น เนื่องจากมีฝนตกตลอดเวลานะทำให้อดอดพาเลทค่ะ อดเลยไม่มีพาเลทให้ดูนะ ไม่มีพลุจุดให้ดูด้วยนะคะ ปกติที่ดิสนีย์แลนด์นะคะเขาจะมีพลุจุดสวยงามอลังการมาก แล้วก็พาเลทงดงามที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีกิฟกิฟอดหมดเลยอะคือกิฟมันจ่ายตังไปคนในครอบครัวคือจ่ายกันทั้งหมื่นจ่ายไปหมื่นกว่าจะได้เล่นเหมือนได้เล่นอยู่สองพันอะไรเงี้ยกิฟแบบอ๋อ อะไรวะ ตอนจบเขาก็จะมีสรุปคะแนนให้ด้วยนะคะ ว่ากิฟได้เท่าไหร่กับคนที่นั่งข้างๆได้เท่าไหร่นะ แต่อย่างน้อยนะคะ ในฉากกลางคืนวิวในตอนกลางคืนที่นี่ สวยมากเลยค่ะ จะได้จิ๊บจะถ่ายให้เห็นนะคะ ว่ารอบข้างนี้ตอนมืดๆค่ำๆนะ เปิดไฟไฟเมืองสวยมากนะคะ แล้วก็สะท้อนแสงกับพื้นที่ฝนตกนะคะ มันสะท้อนและสวยงามสุดๆเลยค่ะ โอ้ดูฉากข้างหลังปราสาทนั่นสิคะ แสงสีฟ้าสวยงามมากๆเลยเออกิฟขอเข้าร่มก่อนแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกิฟไปซื้อของฝากก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวกิฟค่อยมารีวิว รีวิวของว่าซื้ออะไรบ้างต่อจากนี้กันแล้วกันนะคะ
ずっとあの場所で待ってるから空っぽな世界の中全て壊れちゃってもねえねえ。